สวัสดีครับท่านผู้ชมผมอาจารย์โอนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำร้านอาหารนั่งชิลที่อุดรธานีในกลางเมืองเลยนะครับร้านนี้ชื่อร้านบาเลต้านะครับอยู่ตรงข้ามกับยูดีทาวน์นี่เองซอย1เลยนะครับตรงข้ามจะเป็นยูดีทาวน์ตรงสามแยกเอกอุดรนะครับโรงพยาบาลเอกอุดรตรงนี้จะเป็นร้านที่คนนิยมมานั่งทานมากจะเป็นร้านสำหรับคนวัยทำงานนิดนึงพอสมควรนะครับร้านบรรยากาศเดินเข้ามาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับเดินเข้าไปก็จะร่มรื่นมีต้นไม้เยอะแยะเลยเขาประดับประดาไฟข้างบนต้นไม้นี่เยอะแยะมากนะแล้วก็อาหารก็ค่อนข้างเยอะที่ผมนั่งอยู่โซนข้างในนะครับอยู่โซนข้างในหน่อยเพราะว่าโต๊ะมันเต็มหมดเลยแต่เรามาตอนประมาณสัก1 ทุ่มนะครับโต๊ะเต็มหมดเลย นี่อาหารมาพอดีลูกศิษย์มาจากกรุงเทพนะครับสั่งอาหารกับข้าวมากินกันหมดแล้วผมมาถึงก็เหลือแต่จานเปล่าเป็นหลักก็ดูนะครับบรรยากาศดีมากนะครับมี PR มีสาวๆมานั่งทานร้านนี้เยอะมากเขาเล่นดนตรีสดนะครับบรรยากาศข้างบนก็ดูร่มรื่นนะฮะดูบรรยากาศดนตรีสดเขาเล่นก็จะเป็นเพลงสไตล์สตริงทั่วไปนะครับเพลงกำลังฮิต ถือว่าเป็นร้านหนึ่งเลยนะครับนี่ก็ลูกศิษย์มาก็ขอชนแก้วนะครับผมจะให้ลูกศิษย์มาทานข้าวทานแอลกอฮอล์ได้ก็ต่อเมื่อเขาเรียนจบไปเรียบร้อยนะครับแต่ในขณะที่เรียนอยู่ไม่มีสิทธิ์นะครับอันนี้ก็สนิทกันมากนะครับเป็นเหมือนเด็กใต้กุฏิคนหนึ่งนะจิ๊กโก๋ผม นี่ร้านบรรยากาศหลังร้านนะครับดนตรีนะครับก็เล่นก็ดูที่บรรยากาศมันมีชั้น2เลยนะครับต้นไม้ร่มรื่นมากอยู่ใจกลางเมืองอุดรธานีเลยถ้าใครมาเที่ยวอุดรอยากนั่งฟังเพลงชิลๆบรรยากาศดีๆแนะนำบาเลต้าร้านนี้ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะถือว่าดีเลยระดับหนึ่งนะอาหารก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่ราคาร้านอาหารทั่วไปนะครับมีเครื่องดื่มขายเยอะแยะเลยนะครับ มีว่าจะเป็นเบียร์เหล้าเขาขายทั้งหมดเลยนะครับที่นี่นะครับ ดูที่บรรยากาศร่มรื่นมากที่สำคัญนะครับใครชอบดูบอลมาดูบอลที่นี่ได้นะครับเขามีจอใหญ่มากๆให้เราดูนะครับผมวันนี้ก็ มานั่งดูบอลด้วยนะครับ เครื่องดื่มเย็นๆบรรยากาศดีๆนะครับเหมาะกับการมาพักผ่อนนะครับมานั่งดื่มชิลๆแล้วก็กลับไปนอนพักในโรงแรมนะครับสำหรับคนทางไกลก็ลองมาดูที่ร้านนี้นะครับผมบอกได้เลยคำเดียวว่า บรรยากาศดีมากนะครับที่สำคัญ PR สวยมากร้านนี้นะพนักงานเสิร์ฟเขามารยาทดีนิสัยดีมีแต่คนสวยๆผู้ชายก็น่ารักนะครับ อันนี้เป็นชั้น2นะครับตอนนี้ผมขึ้นไปถ่ายตอนที่ร้านเขาจะปิดแล้วนะครับพอดีตอนที่ไปลูกค้าเยอะมากเกรงใจที่จะถ่ายก็เลย ถ่ายให้ดูนะครับว่าข้างบนชั้น2เขาก็มีชั้น2นะครับขึ้นไปบรรยากาศชั้น2ก็จะได้อีกมุมนึงนะครับเหมือนเราอยู่ที่ใต้ต้นไม้ต้นไม้เขาเยอะนะครับดูดิกันบรรยากาศเล่นดนตรีสดอันนี้เขาจะเลิกแล้วนะครับประมาณ5 ทุ่มกว่าแล้ว ผมก็ไปนั่งชิลๆอยู่กับลูกศิษย์ร้านนี้เป็นร้านรับแขกสำหรับผมอีกร้านหนึ่งเลยเวลาพักพวกเพื่อนฝูงมาจากต่างถิ่นก็จะมาร้านนี้นะครับมานั่งทานข้าวบรรยากาศฟังเพลงสบายๆ ก็ได้อีกอรรถรสหนึ่งในการพักผ่อนในการท่องเที่ยวนะครับ คนที่มาอุดรลองดูเลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นแขกจากฝั่งลาวผมมา ก็จะพามากินข้าวร้านนี้นะครับ อาจารย์วิเชียร อาหารเขาก็หลากหลายมากมายเลยทีเดียว แม้กระทั่งวันเกิดนะครับ ผมก็ไปจัดงานวันเกิดที่นี่กับลูกชายแล้วก็คุณภรรยาด้วย มาเป่าเค้กกันนะครับ เด็กๆเข้าได้เขาไม่ให้สูบบุหรี่ในร้านอยู่แล้วนะครับ เป็นร้านที่ค่อนข้างที่จะสะอาดคลีนนะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนมาจากกรุงเทพเราก็แนะนำมาร้านนี้ลองดูนะครับ ใครมาอุดร